ต่อมาคุณอำพรกุลศักดิ์สิริ รายการดีๆที่ทำให้คนฉลาด คนมักจะไม่ชอบดู แต่ชอบไปดูเรื่องไร้สาระอะไรก็ไม่รู้ จำนวนคนดูรายการพุทธศาสนาตามภูมิ200กว่า นี่คนเปิดดูอยู่นี่อาตมาออกอากาศเนี่ย เสียเงินค่าดาวเทียมนะ เดือนหนึ่งหลายแสน ออกอากาศเพื่อให้คนดูเนี่ยเวลาเนี่ยกำลังอาตมาว่าเป็นรายการ หรือว่าเป็น อะไรอะ เป็น
ช่วงทอง
ฮิตนะฮิตของการบรรยายธรรมะนี่แหละ
ฮิตนะฮิตของการบรรยายธรรมะนี่แหละ
ก็ยังคนฟังคนมีคน ดูนะ ถ้าจะคิดแล้วมันไม่คุ้มกันเลย ถ้าคิดยังแบบทุนนิยมนะ จ่ายค่าดาวเทียมเดือนหนึ่งตั้งหลายแสน แต่เวลาอาตมาเทศเนี่ยนะตัวจุดยอด รายการฮิตที่สุดของ โทรทัศน์ช่องนี้เนี่ย ที่จ่ายค่าดาวเทียมอยู่เดือนละหลายแสนแล้วก็ค่าใช้จ่ายอื่นๆในรวมแล้วเป็นล้านล้านล้านเนี่ยแล้วคนมาดูที่หนึ่ง200กว่าคนเนี่ย ไม่คุ้มเลยถ้าคิดตั้งทุนนิยมแล้วไม่มีคุ้มเลย แต่อาตมา มันคุ้มแสนคุ้ม ได้5คนขึ้นไปอาตมาก็คุ้มแล้ว5คนนี่เป็นเริ่มต้นพระพุทธเจ้า เริ่มต้นท่านก็สอนตั้งแต่คน5คนแต่ตอนนั้นยังไม่ต้องใช้ดาวเทียมท่านก็สอนสดๆเนี่ย ท่านก็สอนมาจนกระทั่งเกิด ความรู้เกิดมาจนกระทั่งทุกวันนี้ 2,500 กว่าปีแล้วก็ยังยืนยันว่าเป็นความรู้สุดยอดอยู่ เพราะอาตมาไม่มีปัญหาเลย แล้วก็มีคนขอช่วยเห็น ว่าควรจะสนับสนุน ช่วยเหลือ ทุนรอนอาตมาก็ไม่ได้เรี่ยรายอาตมาในภูมิใจอย่างหนึ่งคือไม่ได้ทำงานในชาตินี้ด้วยการเรี่ยไร ไม่ได้เรี่ยไรเหมือนมหาบัวเลย ชีวิตเนี่ยอาตมาเนี่ย เยี่ยมยอดกว่ามหาบัวตรงนี้ ไม่เรี่ยไรแต่มหาบัวเนี่ยโอ้โหยอดเรี่ยไรเรี่ยไรทั่วประเทศ ออกนอกประเทศด้วย อาตมาว่าเรี่ยไรเนี่ยมันก็คือขอทานธรรมดา เพราะงั้นอาตมาไม่ประพฤตินะการเรี่ยไรเพราะว่าเป็นความประพฤติก็คือความเป็นขอทานธรรมดาอาตมาไม่ประพฤติ นะ เพราะงั้น ที่อาตมาทำอยู่เนี่ยมัน เป็นความรู้ที่อาตมารู้ว่าในความเป็นมนุษย์แล้วเนี่ยเกิดมาทั้งทีมันได้ เป็นจิตนิยามแล้ว เป็นอัตภาพของเราแล้ว แต่มันก็สลาย ไม่ได้ถ้าไม่เรียนรู้สัจจะของพระพุทธเจ้า มาเรียนซะสัจจะนี้เรียนรู้ได้แล้วเรียนรู้แล้วมีหลักประกันด้วยว่าถ้าคุณไม่สลายคุณจะอยู่ก็เป็นประโยชน์ไม่มีโทษภัยอะไรเลยมีแต่คุณค่าประโยชน์เสียสละสร้างสรรค์ ให้แก่มวลมนุษยชาติในโลก เป็นหลักประกันอย่างวิเศษสุดแล้ว นะนี่คือสุดยอดไปสุดยอดในความรู้ของพระเจ้า นะ ที่บอกว่าคนมักไม่ชอบดูไปชอบดูแต่ไร้สาระ มันก็ธรรมดาคนโง่มันมากกว่ายิ่งยุคนี้มันใกล้กะลียุค มันก็ไปดูไร้สาระดูที่เนี่ยโทรทัศน์ ไม่รู้กี่ร้อยช่อง มันมาขายสินค้ากันมันมาโชว์เรื่องไร้สาระกันบ้าๆบอๆเต็มไปหมด มีช่องที่มีสาระขออภัยเหอะ ช่องที่มีสาระที่สุดคือช่องบุญนิยมเนี่ย มันมีคนดูอยู่ แล้วก็รายการที่ฮิตที่สุดยิ่งยอดที่สุดของโทรทัศน์ช่องนี้ก็คือรายการอาตมาถือว่ารายการสดอาตมานี่แหละ มีคนดูอยู่200กว่าคน นี่เป็นเครื่องชี้นี่เป็นเครื่องชี้
ครับพระท่านครับมีคนให้ข้อมูลมา ที่ว่ามีจำนวนแค่200คนนี่คือเท่าที่นับได้จาก Facebook เท่านั้นเองครับ ส่วน เป็น YouTube เป็นที่อื่นหรือคนที่ดูดาวเทียมสดๆที่หน้าจอเนี่ยอยู่ที่บ้านเขาเนี่ย พวกเราเช็คไม่ได้ครับ คงมีมากกว่า 2,000 3,000 คนอยู่หรอกครับเพราะท่าน
พัน คือจริงๆแล้วเราไม่คิดถึงว่าจะคุ้มหรือไม่คุ้มเป็นการคิดแบบทุนนิยม แต่เราว่าเป็นสิ่งที่ควร อาตมายังมีชีวิตอยู่เนี่ย เพราะเห็นว่าอาตมาควรอยู่ เพื่อเผยแพร่สิ่งนี้แหละโลกุตตรธรรมของพระพุทธเจ้านี่แหละ เพราะเราก็ ทำมีการกระทำงานที่เผยแพร่โลกุตตรธรรมของพระพุทธเจ้าเนี่ย จนกว่าจะตาย ก็ทำอันนี้แหละ นะไม่มีอื่นที่จะยิ่งยอดกว่านี้ และโลกนี้เนี่ยมันไม่คุ้มที่จะให้พระพุทธเจ้ามาอุบัติมันก็ต้องกลายเป็นอย่างอาตมาเป็นสัตบุรุษหรือเป็นผู้รู้ที่รองลงมา ตามกาลเวลาที่ควร เราก็มาทำตามหน้าที่ของเราตรงนี้แหละเพราะในโลกนี้มันยังไม่ สิ้นไร้มันยังไม่เป็นพุทธันดร มันยังไม่สิ้นไร้โลกุตตรธรรม มันยังสามารถเอาโลกุตรธรรมมาประกาศได้อยู่ก็ทำไป เท่าที่มันจะหมดเรี่ยวแรงมันไม่มีใครสามารถรับรู้ได้แล้วนี่ยังมีคนสามารถฟังอยู่ถึง100 200หรือเป็นพันอย่างที่คุณว่าไป ก็ยังดีเนี่ย อาตมาว่าทุกวันนี้นี่นะผู้แสวงหามีอยู่ เถรสมาคมก็ต่างก็แอบดูกันอยู่ ที่ในของตนเองอาตมาไม่ได้ไปพูดไม่ต้องอายหรอก จะแอบดูไม่แอบดูก็ไม่ต้องอายเราก็ดูเถอะเดี๋ยวดีอนุโมทนาสาธุด้วยว่ามีปัญญา ที่ควรรับรู้รับฟัง ภาษาหรือคำสอนที่อาตมาเอาของพระพุทธเจ้ามาเผยแพร่ถ่ายทอดสืบทอดต่ออยู่เนี่ย อาตมาก็ยืนยันว่าอาตมาไม่ได้พูดเพ้อเจ้อ ไม่ได้พูดหลงตัวเองอะไรนี่เป็นสัจจะความจริง อาตมาไม่มีสิทธิ์บังคับให้ใครเชื่อแต่อาตมามีสิทธิ์พูดความจริงจบอันนี้ คุณวรรณวุฒิสิริสาครการขอบพระคุณพ่อท่านอย่างสุดเสียนสุดเกล้า ที่ได้เมตตาอธิบายคำว่าพยัญชนะกับสภาวะจริงในวันพุธที่ผ่านมา แถมพ่อท่านยังได้ขยายความอย่างลึกซึ้งผ่านคำว่ากฎหลักเกณฑ์ กับพฤติกรรมจริง ยิ่งทำให้ผมกระจ่างและลึกซึ้งขึ้นไปอีกตามลำดับ ที่ผ่านมากระผมได้ติดตามศึกษากฎหลักเกณฑ์และพฤติกรรมจริงของชาวโศก และนำมาปฏิบัติจริงจึงทำให้กระผมได้พัฒนาพฤติกรรมจริงให้เจริญขึ้น ทั้งที่ ยังอยู่กับกฎหลักเกณฑ์ของสังคมแบบโลก โลกี ที่กระผมต้องอาศัยและปฏิสัมพันธ์อยู่ จึงทำให้กระผมได้สัมผัสสภาวะโปร่งโล่งสบายและเข้าใจมากขึ้นถึงความมหัศจรรย์ในธรรมะของพระเจ้า ที่พ่อท่านได้เทศให้ฟังมาเป็นลำดับครับเป็นลำดับลำดับครับ แสดงว่าคุณเองมีโลกุตรธรรมสามารถอยู่เหนือ ทุกสุขอยู่เหนือสภาวะโลกที่ปรุงแต่งกันอยู่ คุณก็ลอยตัวอยู่เหนือเป็นอุทธังโซโตขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนี่แสดงว่า คุณได้ประโยชน์จากศาสนาพระพุทธเจ้าจริง